เรียน คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผม นายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับช้าง ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาบัวบูรพา ขอนำเรียนรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการนำจุดเน้นและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านความปลอดภัยและโอกาส ได้ดำเนินการให้นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความตระหนัก และดำเนินการให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งภัยจากอุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บ และภัยจากการกระทำของบุคคล และเปิดโอกาสให้เด็กในวัยเรียนทุกคน มีโอกาสในการได้รับความช่วยเหลือให้เกิดความปลอดภัย และเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้รับความปลอดภัย และมีโอกาสก้าวหน้าในวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ได้ดำเนินการให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ที่เน้นการเพิ่มศักยภาพของนักเรียน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีความพร้อมในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ด้านการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ดำเนินการผสมผสานไปกับแนวทางการเรียนรู้วิถีใหม่ ทั้งแบบ onsite ออนไลน์ on hand on demand และ on air เพื่อให้สามารถพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ได้ดำเนินการให้นักเรียนทุกระดับชั้น มีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ การอ่านคล่องเขียนคล่อง โดยเน้นการพัฒนาการอ่านมาตั้งแต่ระดับปฐมวัย และประถมศึกษาช่วงชั้นที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษ ได้ดำเนินการให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน กล้าพูด กล้าแสดงออก ผลการดำเนินงานตามจุดเน้น และนโยบายด้านความปลอดภัยและโอกาส ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับความปลอดภัย ทั้งภัยจากอุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บ และภัยจากบุคคล บุคลากรทุกคนมีโอกาสในความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ส่งผลให้นักเรียนในระดับปฐมวัย ได้รับการพัฒนาศักยภาพให้มีความโดดเด่น พร้อมเข้าเรียนในระดับที่สูงขึ้น ด้านการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีความพร้อมในการเรียนรู้ตามแนวทางการเรียนรู้วิถีใหม่ ทั้งแบบออนไซต์ ออนไลน์ on hand on demand และ on air สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ส่งผลให้นักเรียนทุกระดับชั้น มีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ การอ่านคล่องเขียนคล่อง โดยเฉพาะนักเรียนระดับปฐมวัย และประถมศึกษาช่วงชั้นที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษ ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันมากขึ้น มีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานดังนี้ ประการที่หนึ่ง ผู้ปกครองและนักเรียนบางส่วนยังไม่มีความพร้อมในการส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ตามแนวทางการเรียนรู้วิถีใหม่แบบออนไลน์ on hand on demand และ on air ประการที่สอง การพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ต้องอาศัยระยะเวลาและการปฏิบัติที่ต่อเนื่อง มีข้อเสนอแนะเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวดังนี้ ประการที่หนึ่ง ควรส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการเรียนรู้ตามแนวทางการเรียนรู้วิถีใหม่แบบออนไลน์ on hand on demand และ on air ประการที่สอง ควรส่งเสริมและพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่มีส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างเข้มแข็ง สมดังคำกลอนที่ว่า บ้างเก่งปี่เก่งฆ้องกลองระนาด จึงสามารถร่วมเล่นเป็นวงได้ เก่งของคนแต่ละอย่างแตกต่างไป รวมกันไว้เป็นพลังสร้างสรรค์เอ่ย